สหวิทยาเขตพุทไธสง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง ตั้งอยู่ เลขที่ สาม หมู่ สี่ ถนนพุทไธสงเมืองพล ตำบลพุทไธสง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหารจำนวน สิบห้า คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน นักเรียนจำนวน หกพันแปดร้อยสี่สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารคณะกรรมการบริหารสหวิทยาเขตพุทไธสง ดังนี้ หนึ่ง นายสมิงไพร สุนทวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนนาโพพิทยาคม ประธานกรรมการ สอง นายทัชเวช สารติบูล ผู้อำนวยการโรงเรียนตูมใหญ่วิทยา รองประธานกรรมการ สาม นายไทยรัตน์วงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนกู่สวนแตงพิทยาคม กรรมการ สี่ นายวรากร เสนามาตย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม กรรมการ ห้า นางสาวยุภารักษ์ วีระสอน ผู้อำนวยการโรงเรียนอุดมอักษรพิทยาคม กรรมการ หก นายประเสริฐศรีแสนปาง ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมพรสำราญ กรรมการและเลขานุการ เจ็ด นางดาวรุ่งสุรศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนพุทไธสง กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ แปด นางนิตยาเดชวิริยรัตน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนพุทไธสง กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ มีโรงเรียนในสังกัดวิทยาเขตพุทไธสงทั้งสิ้น เจ็ด โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนนาโพพิทยาคม บริหารโดย นายสมิงไพร สุนทวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายปรีชารินไทยสงฆ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางอลิสา สมันศรี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวพรจิต สุดจริง ครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน นางอุดมรักษ์ ปุยภูงา ครูชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณและแผนงาน ว่าที่ร้อยตรีศิลวุฒิ แคว้นไทยสงฆ์ ครูชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหารจำนวน สาม คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หกสิบแปด คน นักเรียนจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน รางวัลที่ภาคภูมิใจในรอบปีที่ผ่านมา ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ไปสู่การปฏิบัติจนเป็นแบบอย่างที่ดี ระดับภาค ประเภทระดับมัธยมศึกษา ภายใต้โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสาม ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือ โรงเรียนนาโพพิทยาคม มีการจัดการศึกษาตามแนววิถีพุทธ และพัฒนาอัตลักษณ์วิถีพุทธ ยี่สิบเก้า ประการ อย่างมีคุณภาพเป็นรูปธรรม โรงเรียนตูมใหญ่วิทยา บริหารโดย นายทัชเวช สารติบูล ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุชาติ แจะไทยสงฆ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายปัญญาชำระกิจ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นายพิทยาฉ่ำเมืองปัก ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานธุรการ นายวีระสมคเน ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม นางสาวพิรุณรัตน์นิมิตร ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและพัสดุ นายเสถียร ภูริตังสันโต ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานชุมชนและภาคีเครือข่าย ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหารจำนวน สอง คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบห้า คน นักเรียนจำนวน แปดร้อยสี่ คน รางวัลที่ภาคภูมิใจในรอบปีที่ผ่านมา ผลงานของสถานศึกษาระดับประเทศ โรงเรียนพัฒนานวัตกรรมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลงานของสถานศึกษาระดับจังหวัด ได้รับรางวัลชมเชยระดับเหรียญทอง การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับมัธยมศึกษา ประเภททีมชายล้วน ณ วัดธรรมธีราราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ได้ดำเนินการจัดการศึกษาทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม การแข่งขันฟุตบอลเยาวชน และประชาชน ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดบุรีรัมย์ รุ่นประชาชน โรงเรียนกู่สวนแตงพิทยาคม บริหารโดยนายไทยรัฐวงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสมศักดิ์ศรีพฤกษ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานทั่วไป และฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางพัฒมนินทร์ แจะไทยสงฆ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นายชัยวัฒน์พลธรรม ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหารจำนวน สาม คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เจ็ดสิบ คน นักเรียนจำนวน เก้าร้อยเก้า คน รางวัลที่ภาคภูมิใจในรอบปีที่ผ่านมา กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริ โดยได้รับรางวัลระดับป้ายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขัน วงโปงลาง มัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาชั้นปีที่หก ศิลปวัฒนธรรมอีสาน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชาติ ณ จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขันระบำมาตรฐาน ระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาชั้นปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชาติ ณ จังหวัดศรีสะเกษ กิจกรรมตอบปัญหากฎหมาย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื่องในงานนิตินิทัศน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้ารอบ สิบ ทีมสุดท้าย ณ คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รางวัลชนะเลิศตะกร้อชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี การแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนภูมิภาค จังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลชนะเลิศแบดมินตัน รุ่นอายุ สิบแปด ปีชายคู่ ในการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดบุรีรัมย์ โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม บริหารโดย นายวรากรเสนามาตย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางขจร ไพรแสงอรุณ รักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางเสาวคน บุญชู รักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน นักเรียนจำนวน หนึ่งพันสี่สิบสี่ คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ได้อันดับที่หนึ่งของสหวิทยาเขตพุทไธสง ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาเปตอง ประเภทหญิงเดี่ยว การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบคัดเลือกตัวแทนเขตการแข่งขันกีฬาที่สาม ณ จังหวัดอุบลราชธานี และได้เป็นตัวแทนการแข่งขันกีฬาเปตองหญิงเดี่ยว ในระดับประเทศ ณ จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนอุดมอักษรพิทยาคม บริหารโดย นางสาวยุภารักษ์ วิรสร ผู้อำนวยการโรงเรียน ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน นักเรียนจำนวน สองร้อยสี่สิบหก คน รางวัลที่ภาคภูมิใจในรอบปีที่ผ่านมา รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข รางวัลผู้อำนวยการดีไม่มีอบายมุข รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทอง การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสารพันยะ ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับมัธยมศึกษา ประเภททีมชายล้วน รางวัลชมเชยระดับเหรียญทอง การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับมัธยมศึกษา ประเภททีมหญิงล้วน โรงเรียนมัธยมพรสำราญ บริหารโดย นายประเสริฐ ศรีแสนปาง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอลงกรณ์ สุขสัง ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหารจำนวน สอง คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน นักเรียนจำนวน สองร้อยเก้าสิบสาม คน รางวัลที่ภาคภูมิใจในรอบปีที่ผ่านมา โครงงานในโครงการยกระดับการจัดการเรียนการสอนในสถาบันการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง การจัดการศึกษาทางไกลในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย โรงเรียนพุทไธสง ตั้งอยู่เลขที่สามหมู่สี่ถนนพุทไธสงเมืองพล ตำบลพุทไธสง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับอำเภอ บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพของโรงเรียนมาตรฐานสากล โดยใช้หลัก สาม คิว โมเดล ภายใต้การดำเนินงานของฝ่ายบริหารดังนี้ นางดาวรุ่งสุระศรี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนพุทไธสง นางนิตยาเดชวิริยรัตน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายชาญสิวไทยสง รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนานักเรียน นางรังสียาศรีจันทารองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหารจำนวน สี่ คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน นักเรียนจำนวน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คน รางวัลที่ภาคภูมิใจในรอบปีที่ผ่านมา โรงเรียนผ่านการประเมินภายนอกรอบ สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับดีมาก รางวัลชนะเลิศเหรียญทองวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย นายเกียรติศักดิ์สารางาม การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบคัดเลือกตัวแทนเขตการแข่งขันกีฬาที่ สาม ณ จังหวัดอุบลราชธานี และได้เป็นตัวแทนการแข่งขันระดับประเทศ ณ จังหวัดเชียงใหม่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เพชรพระธาตุพนมครั้งที่ สาม คือการเขียนเรื่องสั้น ประเภทประชาชน หัวข้อ Climate Change รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง วรรณกรรมถิ่นอีสาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชิงโล่พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ มหาวิทยาลัย มหาสารคาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันวอลเลย์บอล กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ คัดตัวแทนภาคสาม รางวัลชมเชย การแข่งขันวงดนตรีพื้นบ้านโปงลาง ในเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม